สวัสดีครับ ผมนายธีรวุธ จิตพรมมา วันนี้ผมจะมา อธิบายปัญหาการโจมตีที่เกิดขึ้นในตัว TCP IP นะครับ ผมก็ขอจะขอยกตัวอย่างขึ้นมา ในรูปแบบการโจมตีแบบ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าการโจมตีแบบ SYN Flooding นะครับ เราก็ก่อนอื่นเราก็มาดูว่าการทำงานของ TCP TCP นี้มีอะไรบ้าง จะการทำงานของ TCP จะมีอยู่ สอง ฝ่ายนะครับ ฝ่ายผู้ใช้กับฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ผู้ใช้ก็จะร้องขอการติดต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบกลับมา มาหามายังผู้ใช้ แล้วก็ผู้ใช้ก็ตอบกลับไปว่าได้รับ packet นั้นแล้วนะครับ มาดูการโจมตี การโจมตีนี้ก็จะ เป็นการจำลองการส่ง packet ไปทีละจำนวนมากๆ เปรียบเสมือนกับมีผู้ใช้ทีละเป็นพันในการส่งเพื่อร้องขอไปยังเซิร์ฟเวอร์ ก็ผู้ร้องขอก็จะ <coughs> ร้องขอ การติดต่อกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็จะตอบกลับมาว่า ได้รับ packet แล้ว แล้วก็จะส่งเพื่อส่งไปหาผู้ใช้ที่ร้องขอ แล้วก็ต้องรอ รอตอบกลับมายังเซิร์ฟเวอร์ แต่ว่าการโจมตีในรูปแบบนี้จะเป็นการปลอม ไอ พี address จึงทำให้เซิร์ฟเวอร์ ที่ตอบกลับมาไม่มีทางที่จะส่ง packet ไป ยังปลายทางได้ เพราะว่า ไอ พี ที่ส่งไปนั้นเป็น ไอ พี ปลอม ดังนั้นตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องรอจนกว่า packet นั้นจะ time out หรือหมดเวลาไป การโจมตีในรูปแบบนี้จะใช้จะต้องใช้ทรัพยากรของเซิร์ฟเวอร์ เป็นจำนวนมาก เพราะว่ามี มีการโจมตีการส่ง packet ทีละจำนวนมากๆ ดังนั้น ผู้ใช้จริงที่ไม่ใช่การโจมตีก็ก็จะต้องรอ เพราะว่า ตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์ใช้ทรัพยากร เพื่อจะรอการตอบกลับของผู้ใช้ที่ ร้องขอแต่ผู้ใช้คนนั้นเป็นการโจมตี ผู้ใช้จริงจึงไม่สามารถที่จะใช้งานทรัพยากรของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้ เซิร์ฟเวอร์ก็จะไม่สามารถที่จะทำงานอื่น ได้จนกว่าที่ packet หรือว่าทรัพยากร ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์เหลือพอที่จะให้ผู้อื่นใช้ มาดูการป้องกันนะครับ การป้องกันก็จะมีการป้องกันที่ฝั่ง host ก็คือฝั่งตัวเซิร์ฟเวอร์เลย ก็ เราก็จะปรับปรุงระบบปฏิบัติการให้ทันสมัยที่สุดนะครับ แล้วก็สำรองทรัพยากรทรัพยากรไว้เพื่อรองรับการทำงานที่มาก ที่มากขึ้นก็คือรองรับจำนวนได้ทีละมากๆนะครับ เพราะว่าการโจมตีในรูปแบบ SYN Flooding นี้ก็จะอาศัยการโจมตีในทรัพยากรของฝั่งเซิร์ฟเวอร์เลย ตรง วิธีต่อมาการติดตั้ง firewall นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าการติดตั้ง firewall เพื่อ ป้องกันการโจมตีแบบ S Y N Flooding โดยเฉพาะนะครับ วิธีนี้ก็ จะใช้เหมือนกัน ส่วนวิธีถัดมาก็คือป้องกันที่เราเตอร์ ตัววิธีนี้จะป้องกันที่ก่อนก่อนที่จะถึงตัวฝั่งเซิร์ฟเวอร์หรือฝั่งปลายทางนะครับ ก็คือจะจำกัด packet TCP แล้วก็ป้องกันไม่ให้เรา ป้องกันไม่ให้ตัว host ของเรา ทำงานมากจนเกินไป แต่เอาตัวเราเตอร์เป็นตัวจัดการแทน ก็คือตัวเราเตอร์ก็เปรียบเสมือน ถ้าเปรียบเสมือนการใช้งานในทางอินเทอร์เน็ตก็คือ รถยนต์วิ่งมาสี่เลน แล้วก็ตัวเราเตอร์ก็จะจำกัดให้เหลือเพียงแค่ สองเลน เพื่อจะจำกัดรถไปยังปลายทาง ดังนั้นตัวฝั่งปลายทางก็จะไม่ ทำงานหนักมากจนเกินไป เพราะว่าตัวเราเตอร์จะเป็นตัว จำกัด การทำงาน จำกัด packet เพื่อที่จะส่งไปยังปลายทาง ดังนั้นการใช้ทรัพยากรบนฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็จะ ไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากทีละหลาย ๆ ตัว แต่ก็จะทำงานได้ เหมือนกันนะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างการโจมตี ในรูปแบบ S Y N Flooding นะครับว่ามันมีลักษณะการโจมตีที่จริง ๆ นั้นเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้อง มีตัวโปรแกรมที่ใช้สำหรับโจมตีก่อนนะครับ ตัวที่เราจะใช้โจมโจมตีในครั้งนี้ก็จะดาวน์โหลดมาในเว็บไซต์ที่ได้ปรากฏนะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จมาปุ๊บเราก็ทำการแตกไฟล์ แตกไฟล์แล้วก็ ทำการแตกไฟล์ ที่ได้มาครับ แล้วก็จะมีในโฟลเดอร์ก็จะมีขั้นตอนการ ใช้โปรแกรมนี้อยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็สร้างไว้โฟลเดอร์ไว้ไดรฟ์ C เลยนะครับ ชื่อว่า bin นะครับ แล้วก็ copy G U I ตัวนี้มาไว้ในโฟลเดอร์ bin นะครับ แล้วก็เปิดตัว command ครับขึ้นมาแล้วก็ ทำการชี้ path ไปที่โฟลเดอร์ bin นะครับ แต่ว่าเครื่อง เครื่องต้องลง Java ไว้แล้วนะครับ พอลง Java เสร็จปุ๊บเราก็ทำการรันตัว G U I ตัวนี้ขึ้นมาเลยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี ช่อง ไอ พี หรือว่า hostname นะครับ ให้เราใส่ตัว เว็บไซต์ที่เราต้องการโจมตีเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวมี port name นะครับ port number ครับ แล้วก็ก่อนอื่นเว็บเราต้องการโจมตีเราก็มาทดสอบในเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับว่า มันยัง เป็นเว็บที่ใช้ได้ปกติอยู่หรือเปล่าอ่าแล้วก็พอได้เสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ในช่อง hostname นะครับ แล้วก็ทำการ S Y N Flood ไปนะครับ แล้วก็ ตัว โปรแกรมนี้ก็จะส่ง packet ไปยัง hostname ตัวนั้น นะครับ อ๋อแล้วตอนนี้ก็เว็บไซต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ต้องรอเรื่อยๆจนกว่าจะ ส่งแพ็กเกจไป มากพอที่ทำให้ตัวเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถที่จะมีทรัพยากรเพียงพอที่จะ ให้บริการกับผู้ใช้นะครับ ก็ตอนนี้ก็แพ็กเกจอยู่ที่ สองร้อย แล้วครับ ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขณะที่รอเราก็ refresh refresh หน้า เพจ บนเว็บเบราว์เซอร์ครับเรื่อยๆก็ดูว่า เริ่ม เริ่มนานขึ้นนะครับ เริ่ม refresh นานขึ้นแล้ว แล้วก็เปิดแท็บใหม่ครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ดูครับ ก็เหมือน ว่าเปรียบเสมือนว่าเราต้องการขอใช้ ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะสังเกตว่ามันก็จะ refresh นานขึ้นนะครับ มันก็ยังหมุนอยู่นะครับ ก็รอดูไปเลยครับ ตอนนี้แพ็กเกจไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วครับ ก็ดูไปเรื่อยนะครับ ก็เริ่มนานขึ้นนานขึ้นแล้วครับ นานขึ้นแล้วครับ อ่า ตอนนี้ก็ แน่นอนนะครับโค้ด error code ตรง title นะครับ เป็น error code ห้าศูนย์สาม นะครับ error code ห้าร้อย ก็แสดงแสดงว่าก็ error ตรงที่ฝั่ง เซิร์ฟเวอร์ครับ ผมก็ขอจบ การบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ